I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless.
ตรงนี้คือสะพานขาวจังหวัดลำพูนค่ะ
ความยาวตึงหมดประมาณสัก 80 เมตรก็ได้ครับ
สนามกอล์ฟกัดซันด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ลูกกอล์ฟปิวมานี่หลบหน่อยนะครับ บางคนตี๋จ้าง บางคนตี๋บ่จ้างนะครับ
วิวธรรมชาตินะคะ ที่สะพานขาวค่ะ
แต่ร้านกาแฟน้อยๆ ขวามือนะครับ ร้านจุดสะพาน อันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ เผื่อขับรถมาเอง
ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟกัดซันค่ะ
เดินข้ามสะพานมานั่งอยู่ตรงนี้
วิวดีมากเลยนะคะ
เลยนั่งนอนเลย
เที่ยวเมืองไทยสุขใจกันค่ะ ตอนนี้รถไฟก็ได้มาถึงสถานีขุนตาลค่ะ ทางด้านหน้านั้นก็คืออุโมงค์ลอดถ้ำขุนตาลนะคะ บรรยากาศของถ้ำขุนตาลค่ะ นี่เรานั่งรถไฟมาเที่ยวกันนะคะ กำลังจะมุ่งหน้าไปจังหวัดลำปางค่ะ แล้วก็จุดเด่นอันหนึ่งที่คนชอบมาก็คือ ต้องมาถ่ายภาพกับป้ายนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ขุนตาล
ทำไม้อยู่นะครับ และโดยเฉพาะคนพม่าที่เขามาทำไม้บ้านเฮาเนี่ย คือเขายังมีความเชื่ออย่างเข้มแข็งในเรื่องพุทธศาสนา บางท่านไปแอ่วพม่ามาแล้วเนาะ แต่บางท่านก็คืออาจจะเกยได้ยินนะครับ แต่ก่อนเนี่ยคือเขาก็คือมาทำไม้ตี้นี่ เพราะว่าคนพม่า คนอังกฤษเนี่ยมีทักษะในการทำอุตสาหกรรมด้านนี้ คนไทยเฮายังบ่เต้าใดเนาะ พออย่างพม่าปุ๊บ เขาตัดไม้ปุ๊บ เขาก็เจื้อว่า คือในป่าในเขาเนี่ยมันมีผีสางนางไม้อย่างนี้อยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ เฮาไปตัดไม้ทำลายป่าอย่างนี้ขึ้นมา เฮาได้รายได้ขึ้นมา แต่ว่าทำหื้อผี ทำหื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะบ่มีตี้อยู่ เปิ้นก็เลยคล้ายๆ กับไถ่บาปนะครับ ด้วยก๋านนำไม้บางส่วนเนี่ยขึ้นมาสร้างวัดนะครับ สร้างวัดเพื่อเป๋นสักการะบูชานะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเลยมีวัดพม่าอยู่ในลำปางเนาะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเนี่ยหยังถึงมีวัดพม่าในลำปางนะครับ วัดศรีรองเมืองเฮาจะไปก่อนเนาะ หลังจากนั้น
มาถึงแล้วค่ะ วัดศรีรองเมืองนะคะ วัดพม่าค่ะ ของจังหวัดลำปาง
ชั่วโมงประมาณ 700-800 อย่างน้อยก็มีคนข้างนอกนะครับ
เป็นสถาปัตยกรรมพม่านะคะ ที่วัดศรีรองเมืองแห่งนี้ค่ะ
ที่อธิบายให้ฟังในรถบัสตะกี้เนาะ
มาฟัง
บางท่าน
มัคคุเทศก์อธิบายก่อนนะคะ
อาจจะฟังจากไกด์แจ้งมานะครับ ก็คือพอขึ้นไปปุ๊บ อันดับแรกนี่ก็คืออันถอดรองเท้าก่อนนะครับ พอขึ้นไปปุ๊บตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะมีรูปปั้นเนาะ บ่ใจ้ปั้นนะ เป๋นหุ่นไม้นะครับ เป๋นหุ่นเทพทันใจตรงนั้นนะครับ ก็อาจจะต้องสลับกั๋น บางคนอาจจะเข้าไปตังในก่อน บางคนอาจจะขอพรเทพทันใจก่อน บางคนอาจจะไปถ่ายรูปตรงตี้หลังแผงโซลาร์เซลล์หั้นนะ ตรงนั้นจะเป๋นจุดตี้ถ่ายรูปตี้งามตี้สุดอันนึ่งของวัดนี้นะครับเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าอัน 30-40 คนไปยืนต่อคิวกั๋นนะ ตรงตี้เทพทันใจในเวลาเดียวกั๋นนะ อันอาจจะบ่ทันใจ๋ก็ได้ในก๋านขอพรนะครับ เพราะฉะนั้นก็สลับสลับกั๋นไปนะครับ เฮาใจ๊เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 20 นาที บางท่านนี่อัน
ชมความงามของสถาปัตยกรรมวัดพม่านะคะ วัดศรีรองเมือง จังหวัดลำปางค่ะ
แอ่ววัดนี่ไหว้พระกำเดียว 3 นาทีเรียบร้อยแล้วเองนะครับ แต่ชอบหาของกิ๋นนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีร้านกล้วยทอดเจ้าดังนี่เหมือนกั๋นของลำปางนะครับ หลังจากนั้นไปเนี่ย ท่านตี้มากับรถบัสนะครับ เฮาจะมีรถรางนะฮะเนาะ เบอร์ 1 กับเบอร์ 4 จอดอยู่ในปะโคหั้นนะครับ เดี๋ยวเฮาจะแยกกั๋นไปขึ้นรถสองคันนะครับ แต่สำหรับท่านตี้มารถตู้ก็คือรถตู้ก็จะวิ่งตวยเฮาไปกั๋นนะครับ แต่ว่าบางจุดตี้เฮาไปแอ่วกั๋น
<laughs>
ตรงฝั่งขวามือนะครับ ตี้มีโค้งสีเหลืองๆ นั่นจะมีธงนะครับ แต่ว่าไปอยู่ด้านข้างนะครับ แรกอาจจะได้ยินเสียงดังนกหวีดสูง
อันนี้ก็อันไหนคะนะ วันนี้จะมีเบอร์ 1 กับเบอร์ 4
จากรถไฟนะคะ ตอนนี้เรามาถึงวัดศรีรองเมืองจังหวัดลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินทางโดยรถรางค่ะ ไปชุมชนท่ามะโอนะคะ ของจังหวัดลำปางค่ะ ให้ดูวิหารพม่าของวัดศรีรองเมืองก่อนนะคะ สวยงามอลังการไหมคะ รถรางกำลังขับเคลื่อนไปแล้วนะคะ จากวัดศรีรองเมืองค่ะ ซึ่งเป็นวัดพม่าที่สวยงามมากของจังหวัดลำปางค่ะ
เมื่อกี้ท่านได้ชมวิหารไม้สักทองของวัดศรีหลักเมืองนี่แล้วแล้วนะเจ้า
นี่เป็นบรรยากาศในรถรางนะคะ รถรางนำเที่ยวค่ะ ชุมชนท่ามะโอ
นะเจ้าเนาะ
จังหวัดลำปางค่ะ
เมืองมัณฑะเลย์ประเทศพม่านะเจ้า เป๋นพระประธานนะเจ้าเนาะ ซึ่งวัดนี้นะเจ้า
ไปดูบรรยากาศเมืองลำปางกันนะคะ
เปิ้นได้บริจาค
สองข้างทาง
เป๋นหนึ่งใน 12 วัด
เห็นรถมาไหมคะ ผ่านไปเมื่อสักครู่
วัดพม่า วัดพม่าในจังหวัดลำปางมี 12 วัด วัดนี้ก็เป๋นวิหารไม้สักทอง
อันนี้บรรยากาศในรถรางนะคะ
ทุกท่านจะได้ชมความงาม
จากรถไฟมานั่งรถรางค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปรถบัสต่อนะคะ มีหลายรถให้เลือกเลยค่ะ ในทริปนี้ค่ะ
ซึ่งท่านวิหารก็จะเป๋นวิหารทรงปราสาทนะเจ้าเนาะ หลังคาลดหลั่นเป๋นเจ็ดจั๊นนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวท่านจะได้ชมเจ้า ก่อนตี้จะเถิงวัดพระแก้ว ท่านก็จะได้ชมวัดปงสนุกนะเจ้าเนาะ วัดปงสนุกก็จะเป๋นวัดนึ่งตี้มีความงามนะเจ้าเนาะ มีวิหารพระเจ้าพันองค์เนาะ หรือว่าวิหารจตุรมุขนะเจ้าเนาะ ซึ่งเปิดสี่ด้านนะเจ้าเนาะ มีบันไดขึ้นสองด้านนะเจ้า จะอยู่บนเนินดินนะเจ้า อยู่บนเนินดิน ซึ่งคนโบราณนั่นเปิ้นถือว่าตี้แห่งนี้คือเขาพระสุเมรุนี่นะเจ้าเนาะ
นี่เป็นรถรางนะคะ ของชุมชนท่ามะโอค่ะ ที่เรานั่งมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ และตอนนี้ก็มาถึงวัดปงสนุก
ด้านบนนะครับ ขององค์พระพุทธรูปสี่องค์นะ ก็จะมีบนเพดานเนาะ บ่ใจ้เพดาน เป๋นข้างฝานะครับ เป๋นข้างฝา ก็คือมีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยอยู่ 1080 องค์นะครับ เปิ้นเลยฮ้องเป๋นว่าวิหารพระพุทธรูปพันองค์ พระเจ้าพันองค์นะครับ หลังจากนั้นไปเนี่ย อาคารตังหลังก็จะมีเป๋นพระปางไสยาสน์นะครับ เป๋นพระนอน เป๋นพระนอน เปิ้นก็เจื้อว่าเปิ้นนอนขวางข้าศึกศัตรูอยู่นะครับ สิ่งตี้จะเป๋นพิษเป๋นภัย สิ่งตี้เป๋นนั้นความบ่ดีตังหลายเนี่ย เปิ้นก็จะขวางกั้นไว้นะครับ ทำหื้อหมู่บ้าน ทำหื้อชุมชนแห่งเนี้ยมีความเป๋นอยู่สุขสบายนะครับ
นี่เป็นซุ้มประตูของวัดปงสนุกนะคะ
วิหารพระเจ้าพันองค์นะครับ บ่ต้องไปไล่นับกำองค์กำองค์ก็ได้นะครับเนาะ เพราะอันจะบังรถ
ค่ะ เจดีย์ค่ะ แล้วก็
ฝั่งขวามือนี่นะครับ
วิหารพระเจ้าพันองค์ค่ะ
มีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยประดับอยู่บนข้างฝานะครับ 1080 องค์นะฮะ
นี่นะคะ
ตังหลังนี่ก็คือเป๋นวิหารพระนอนนะครับ
ที่มาของพระพุทธรูปหมื่นองค์ค่ะ นี่นะคะ
พระนอนบ้านเฮาก็จะมีองค์ใหญ่ๆ หลายตี้นะครับ โดยเฉพาะแถวภาคกลางครับ เพราะว่าวัดประตูป่องนี่ตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณของประตูเมืองลำปาง ประตูนึ่งชื่อว่าประตูป่องนะครับ ป่องก็คือประตูเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างจะน้อยกว่าประตูอื่นนะครับ ก็คล้ายๆ เป๋นช่องน้อยๆ นะครับ ประตูอื่นนี่ก็ค่อนข้างจะใหญ่กว่านี้
นี่ค่ะ วัดประตูป่อง จังหวัดลำปาง
เป๋นประตูเจียงใหม่นะครับ เป๋นประตูตี้
สวยงามนะคะ กับสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่ค่ะ ของจังหวัดลำปางค่ะ
จะเป๋นประตูเจียงฮายนะครับ คือถ้าไปเจียงฮาย
ที่นี่คือ วัดประตูป่องค่ะ
อย่างเจียงใหม่เฮาก็มีตังใต้
สวยงามไหมคะ
ประตูเจียงใหม่เนาะ ก็คือบ่ได้หมายความว่าเฮาจะไปเจียงใหม่ เฮาจะต้องผ่านประตูนั้นนะครับ
วันนี้แดดดีนะคะเนี่ย นะคะ ที่นี่ค่ะ วัดประตูป่องจังหวัดลำปางค่ะ แล้วก็โดดเด่นด้วยซุ้มประตูด้านหน้านะคะ
ใผจะเข้าห้องน้ำนะครับ อยู่ก่อนถึงกำแพงและทางขวามือนะครับ จะมีป้ายบอกเนาะ แล้วเดี๋ยวแหมสัก อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกั๋นก็คือเป๋นวัดพระแก้วนะครับ กับวัดสุชาดานะครับ วัดสุชาดาอยู่ตังหลัง แต่ต๋อนนี้ก็คือรวมกั๋นเป๋นวัดเดียวหมดละ เป๋นวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะครับ ก็เรื่องเล่าเรื่องตี้มาก็จะมีเนี่ย ตรงรูปปั้นตี้ท่านเห็นนี่นะครับเนาะ มีแม่ญิงนะครับ เป๋นอุบาสิกาอยู่คนนึ่ง แล้วก็มีพระเถระนะครับ เปิ้นก็อุปถัมภ์นี่กั๋นมานะครับ อันโยมคนนี้เปิ้นก็อุปถัมภ์วัด อุปถัมภ์พระเถระมาตลอดนะครับ ก็จ๋นก็บางทีก็จะว่านะ มีคนเล่าขวัญมีอย่างนี้พ่อง อย่างกะ และอยู่มาวันนึ่งนะครับ อุบาสิกาเนี่ย นางสุชาดาเนี่ยครับ เปิ้นก็เจอหน่วยบ่าเต้า ทีแรกเปิ้นก็จะเอาบ่าเต้ามาถวายหื้อพระเถระจะได้กิ๋น จะได้จุ่ม จะได้เย็นอย่างนี้นะครับ แต่พอผ่าบ่าเต้าออกมาปุ๊บ ก๋ายเป๋นว่ามันได้มีเนื้อแดงๆ อยู่ในหั้น ก๋ายเป๋นว่ามีพระแก้วอยู่ในหั้นนะครับ ก็เลยเอามาถวายพระนะครับ ก็เลยมาจากตี้มาของกำว่าพระแก้วดอนเต้าเนาะ ก็คือตี้เนี่ยเป๋นตี้ดอน แต่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เต้านี่ก็คือบ่าเต้านะครับ พระแก้วก็อยู่ในหน่วยบ่าเต้า อยู่บนตี้ดอนนะครับ หลังจากตี้เปิ้นเอาถวายพระเถระเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บน่ะ ก็คือบางทีคนอื่นนะ จาวบ้านจาวเมืองบางคนก็กึ๊ดดี บางคนก็กึ๊ดขอยนะครับ
ถึงแล้วนะคะ อีกแห่งหนึ่งค่ะ วัดสำคัญของจังหวัดลำปาง พระบรมธาตุดอนเต้า วัดพระแก้วดอนเต้า นครลำปางค่ะ อลังการนะคะ ด้วยเจดีย์สีทองอร่ามตาค่ะ แอ่วม่วนใจ๋ที่จังหวัดลำปางนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะเดินทางไปจังหวัดลำพูนต่อค่ะ แล้วก็ไปอินทราเซรามิกค่ะ ก็ศิลปะได้รับอิทธิพลจากพม่านะคะ เป็นปราสาทค่ะ สวยงามนะคะ กับวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม จังหวัดลำปางค่ะ ตอนนี้มาถึงอินทราเซรามิกค่ะ หรือว่าอินทราเอาท์เล็ตนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นสินค้าลดราคาพิเศษค่ะ ให้เลือกมากมายนะคะ ถ้วยโถโอชามต่างๆ ส่วนด้านในก็จะเป็นสินค้าที่ไม่ได้เซลล์นะคะ แต่ก็สวยค่ะ มีตุ๊กตายิ้มฟัน 32 ซี่ สัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางนะคะ เซรามิกนครลำปางค่ะ ถ้วยก๋าไก่ค่ะ และที่นี่ก็คืออินทราเซรามิกค่ะ ข้างในติดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เซรามิกเป็นของฝากได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ในครัวต่างๆ สินค้าด้านในก็ลดถึง 20% ค่ะ มีหลายลายนะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วแจกันนี่สวยดี อลังการไหมคะ ข้างในก็สวยงาม สะอาดสะอ้าน มีแก้วเซรามิกวันเกิดด้วยนะคะ ใครเกิดวันไหนเดือนไหนก็ซื้อได้ แก้วกาแฟขนาดยักษ์ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือแก้วเซรามิกค่ะ ของเราเกิดพฤศจิกายนนะคะ ก็เลือกซื้อได้ค่ะ ถ้วยวันเกิดนะคะ 40 บาทเท่านั้นค่ะ สวยงามหลากหลายนะคะ หรือจะเป็นเซรามิกสำหรับหิ้งพระก็ได้ค่ะ แวะกันมาเยอะๆ นะคะ กับอินทราเซรามิกค่ะ ก่อนกลับเชียงใหม่นะคะ เรามาแวะกันที่กาดแม่ทา จังหวัดลำพูนค่ะ นอกจากจะมีของกินแล้วนะคะ ก็ยังมีกล้วยไม้สวยๆ ค่ะ กล้วยไม้จริงนะคะเนี่ย ไม่ใช่ของปลอม แต่สีสันสดใส กุหลาบไร้หนามก็มีนะคะ ออกดอกตลอดปีค่ะ มีต้นไม้มงคลต้นเสริมโชคเสริมลาภค่ะ แล้วก็มีของกินต่างๆ มากมาย เป็นของป่านะคะ เป็นแอ๊บค่ะ เป็นไก่เมืองนึ่ง ควายน้อยนึ่ง ควายน้อยนึ่ง ไก่นึ่งค่ะ น้ำผึ้งป่าค่ะ ไส้กรอกอีสาน คนเยอะเชียวค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ ก่อนกลับเชียงใหม่นะคะ ก็มีของกินของฝากเพียบค่ะ หมูทอดหมูปิ้งค่ะ ไส้กรอกอีสานเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็มีของป่านะคะ พวกรังผึ้งอะไรต่างๆ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศแบบ ตลาดคนเมืองบ้านเรานะคะ ฮกควาย <laughs> นี่นะคะ ก็ได้บรรยากาศของการมาท่องเที่ยวจังหวัดลำปางแล้วก็ลำพูนค่ะ ก็สนุกสนานนะคะกับวันนี้ค่ะ การท่องเที่ยวจังหวัดลำปางแล้วก็ลำพูนนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมานะคะ ก็รอติดตามในเพจของ Pacific Travel นะคะ แล้วก็จะได้มาเที่ยวสนุกๆ แบบนี้ค่ะ